อนทำแบบนี้นะ เอ้ย นี่ โอ้ย <laughs> อันนี้รั่วทุกคน เนี่ยรั่ว รั่ว
เอาไปทิ้งด่วนเอาไปทิ้งด่วน
<laughs> แกะ แกะ โอเค เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ใหญ่มาก รู้ไหมทำไมผมเจอ เพราะว่าผมจะมาสอนทำเนี่ยแหละ แป๊บมันแบบโอเค มาเรามาเริ่มกันเลย ก่อนแรกเราจะเติมน้ำใส่ลูกโป่ง นี่น้ำลูกโป่งมาเพียบ 2 ใบพอ อันเนี้ยเราจะเอาเนี้ยลูกโป่ง อันเนี้ยไปใส่น้ำแป๊บ ใส่น้ำไม่ให้มันยังรั่วออกมาจากรูทางนี้อยู่นะ แล้วก็เอาไปมัดน้ำกันอยู่นะ เนี่ย พอไม่รั่วแล้วก็จะได้แบบนี้ ให้ใส่น้ำอีก รั่วอยู่ไหม
เอาอีก เอานี่ อีก อีก พอ
ทีนี้ใส่น้ำเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ แต่ว่าเราจะใช้ด้านนี้ไปใส่กับตรงนี้ก็จะแบบจึ๊บๆอย่างเงี้ย มา ทีนี้เราก็ตัดส่วนนี้ เอ้ย ตัดส่วนนี้ โอเค สมบูรณ์แล้วนะ ทีนี้เราก็จะเอานี้มาใส่กับอันนี้ แบบใส่ให้ไอ้ตรงเขียว ไอ้ตรงเนี้ยมันเหลือแค่ช่องวงกลมแบบนี้ แบบ โอเค เดี๋ยวเรามาทำให้ดู แล้วได้แล้ว เราก็จะได้แบบนี้ ลูกโป่ง โป่งแบบนี้ เงียบ นี่ โอเค